ดูดวงชาวราศีกุม ดวงช้างเผือกหนึ่งในล้านจะเจอ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตาของชาวราศีกุมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่งถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาแบบนี้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ The Star ส่องแสงมนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเพราะฉะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านให้ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองดันถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่งไฮพิเทศ ผู้มีบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาส่งมอบถ้วยทอง ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มซ้ายสามดาบขวาสามดาบการปฏิบัติดอยตกตำแหน่งสามเหรียญ เพราะฉะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตาแบบนี้ก็ต้องค่อยๆริเริ่มเริ่มต้นจากศูนย์ถึงจะดี ดวงชะตาของท่านให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะครับให้มองการไกลถึงอนาคตให้วางแบบแผนไปถึงต่างแดนต่างถิ่น ดวงชะตายิ่งมองไกลยิ่งได้ดีเพราะว่าช้างเผือกบ่งบอกถึงผู้มีบุญกุศลวาสนาสูง นกน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นนะครับมุ่งตรงไปข้างหน้าราชสีห์มานอนซบตัก ครับด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะทำให้ท่านรู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายตกตำแหน่งนับในหัวมีเต็มเมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน นับดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งเมจิกเชียลเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเอ็งมันลูกรักทวยเทพจะทำอะไรก็ประสบเร็จปักธงรอแล้วนะผมเดอะซันบังเกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะฉะนั้นดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งม้าไปหยอง นะครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคถึงเวลาแล้วข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ จะรวยรวยรวยต่อจากนี้ไป ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรตกตำแหน่งสองถ้วยทองนะ The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์บนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นั้นจะทำอะไรก็ตกตำแหน่งที่ดีกล้าได้กล้าเสียม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาของท่านแล้ว จัดหนักจัดเต็ม ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้นะครับผมทางช่องจะได้ดูดวงให้กับท่านมากๆนะครับ
ดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนมีแนวโน้มที่ดีในหลายด้านแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ก็เป็นโอกาส ในการเติบโตและพัฒนาตนเอง ลักษณะทั่วไปของชาวราศีกุม ชาวราศีกุมเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียแปลกใหม่ และมักจะมองโลกในแง่มุมที่แตกต่าง จากคนอื่นพวกเขามีความเป็นอิสระสูงชอบความท้าทาย และมักจะเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้ลักษณะเด่นเหล่านี้จะถูกเน้นย้ำและเสริมพลังให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ด้านการงาน ความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะพบว่าตนเองมีภาระงานและความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นคุณอาจรู้สึกว่างานหนักกว่าเดิมมีหลายอย่างให้รับผิดชอบเต็มไปหมดแต่จะมีคนเข้ามาช่วยงานคุณอยู่ทำให้หลายอย่างไม่โหลดจนเกินไป สาม การเปลี่ยนแปลงในการทำงาน มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนงานหรือแค่ย้ายสาขาแผนก ทั้งจากตนเอง และภายนอกถ้าพิเคราะห์ และเลือกเส้นทางที่ดีเอง จะดีกว่าไปตามยถากรรม สอง คุณอาจต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานบางอย่างหรือมีหน้าที่งานที่คุณไม่ถนัดเข้ามาให้ทำทำให้คุณลำบากใจอยู่ไม่น้อย สาม โอกาสในการเติบโต แม้จะมีความท้าทายแต่นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถ และพัฒนาตนเองคุณจะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และอาจได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์สำคัญที่จะช่วยให้ผู้ใหญ่เห็นศักยภาพของคุณ ความสัมพันธ์ในที่ทำงาน ต้องใช้ความเพียรพยายามในเรื่องของงานเพราะการแข่งขันที่สูงแต่จะนำมาซึ่งความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงในองค์กรอยู่เป็นประจำ หนึ่ง คุณควรระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารและความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้ง ด้านการเงิน รายได้และรายจ่าย ในแง่ของการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีทั้งรายได้และรายจ่ายเข้ามาพร้อมๆกันคุณอาจได้รับเงินก้อนใหญ่ จากผลงานที่ทำสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันก็มีแนวโน้มที่จะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วย การบริหารจัดการการเงิน เป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการจัดระเบียบการเงินของคุณการวางแผนและจัดสรรงบประมาณอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณรับมือกับค่าใช้จ่าย ที่ไม่คาดคิดได้ดีขึ้นพยายามสร้างสมดุลระหว่างการใช้จ่ายและการออม โอกาสทางการเงิน การเงินจะดีขึ้นถ้าเงินเกิดสะดุดจะพ้นช่วงที่ยากได้ด้วยการลงมือหาเงินเอ่ยขอการ support วางแผนระยะสั้นยาว และลงมือเต็มที่ สอง คุณอาจได้รับข้อเสนอหรือโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจอย่างไรก็ตาม ควรพิจารณาอย่างรอบคอบและไม่ตัดสินใจด้วยความเร่งรีบ ค่าใช้จ่ายเฉพาะ เป็นช่วงที่คุณรู้สึกอยากปิดหนี้บางก้อนไปอาจเป็นช่วงที่ใช้เงินเยอะอยู่บ้างแต่คุณจะรู้สึกโล่งขึ้นมากๆ นอกจากนี้คุณจะใช้เงินก้อนไปกับการซื้อของชิ้นใหญ่ที่เล็งเอาไว้สักพักแล้ว สาม คำแนะนำเพิ่มเติม การพัฒนาตนเอง ใช้เวลาในเดือนนี้เพื่อพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของคุณการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในตลาดแรงงาน โดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรมใหม่ๆ การดูแลสุขภาพ อย่าละเลยสุขภาพของตัวเองท่ามกลางความวุ่นวายของงาน และความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นให้ความสำคัญกับการพักผ่อน ที่เพียงพอและการออกกำลังกายสม่ำเสมอระวังอาการออฟฟิศซินโดรม สาม การเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง เดือนนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน หรือส่วนตัวเตรียมใจให้พร้อมและมองการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตนเอง การสร้างความสัมพันธ์ ให้ความสำคัญกับการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง จะช่วยสนับสนุนความก้าวหน้าในอาชีพของคุณในระยะยาว การวางแผนอนาคต ใช้ช่วงเวลานี้ในการทบทวนเป้าหมายระยะยาวของคุณและวางแผนสำหรับปีหน้า การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณมุ่งเน้นและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยสรุปเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแต่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีกุม การรับมือกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นอย่างชาญฉลาด การจัดการการเงินอย่างรอบคอบและการเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงจะช่วยให้คุณสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานเชิงบวกของดวงดาวได้อย่างเต็มที่จงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองและก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคู่รักชาวราศีกุมในเดือนนี้จะมีทั้งความท้าทายและโอกาสในการเติบโตร่วมกัน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกต้องการเวลาส่วนตัวมากขึ้น เพื่อไตร่ตรองความรู้สึก และความต้องการของตัวเองนี่เป็นโอกาสดีที่จะเยียวยาบาดแผลในอดีต และเข้าใจตัวเองมากขึ้น ดาวศุกร์จะเข้าสู่ราศีกุมทำให้คุณรู้สึกอยากแสดงออกและใช้เวลาร่วมกับคู่รักมากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการออกไปเที่ยวด้วยกันหรือทำกิจกรรมใหม่ๆ ในช่วงกลางเดือนอาจมีความตึงเครียดเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เนื่องจากดาวอังคารย้อนในราศีสิงห์ ซึ่งอาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันสิ่งสำคัญคือการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจพยายามหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ หรือการกระทำที่อาจทำลายความไว้วางใจในความสัมพันธ์ ปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตร่วมกันและอาจนำไปสู่การตัดสินใจสำคัญในความสัมพันธ์ ช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากออกไปเจอผู้คนและสังสรรค์มากขึ้น นี่เป็นโอกาสดีที่จะขยายวงสังคม และเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอคนที่น่าสนใจ ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีกุมทำให้เสน่ห์และความดึงดูดของคุณเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการอัปเดตโปรไฟล์เดทติ้งหรือแสดงความมั่นใจในตัวเองออกมาความเป็นตัวของตัวเอง และความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะดึงดูดคนที่มีความสนใจคล้ายกัน ในช่วงกลางเดือนคุณอาจได้พบกับคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงอาจเป็นคนที่คุณรู้จักผ่านเพื่อนหรือในกลุ่มสังคมของคุณอย่ากลัวที่จะเปิดใจ และให้โอกาสความสัมพันธ์ใหม่ๆแม้ว่าอาจจะไม่ใช่แบบที่คุณคาดหวังไว้ ปลายเดือนอาจมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในชีวิตรัก ซึ่งอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และอย่ากลัวที่จะออกนอกกรอบเดิมๆ โดยสรุปเดือนเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย ในด้านความรักสำหรับชาวราศีกุมทั้งคนมีคู่และคนโสดสิ่งสำคัญคือการเปิดใจสื่อสารอย่างจริงใจ และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นความรักอาจมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิดแต่นั่นอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้